สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่ครัวอีสานเด้อค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญจะมาเฮ็ดเมนูอ่อมฮวกค่ะทุกคนฮวกยายเพ็ญถ้วยหนึ่งค่ะกะว่าจะอ่อมใส่ต้นหอมผักอีตูนี่แหละค่ะทุกคน ก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะ ทุกๆกำลังใจเด้อค่ะที่ให้ยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะ หม้อเริ่มร้อนแล้วค่ะทุกคน คลิปนี้ผู้ใดบ่กินฮวกยายเพ็ญก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ ฮวกบ้านยายเพ็ญกำลังเริ่มออกหลายค่ะทุกคนค่ะ เลี้ยงกันเต็มเลยค่ะ โขลกพริกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ปีนี้ยายเพ็ญกำลังจะได้กินแล้วค่ะทุกคน ครั้งแรกของปี <laughs> เสียงก็สิดังแน่เด้อค่ะเด้อ ฮ้อนเอาฝนก็บ่มา <laughs> จะเป็นกะสิใส่ ตะไคร้นะคะ ข่าวว่าสิมีฝนแต่ว่าก็บ่เห็นมีมาหรอกค่ะทุกคนค่ะ ฝนบ่แห้งคือ มือไฟดับ มือไฟดับ ฝนแห้งค่ะทุกคน ใส่ ข่าสักหน่อย ออมหมดนี่แหละค่ะ ใส่ข้าวคั่วจะน้อยเนาะค่ะเนาะ ออมฮวกก็สิใช้เวลาบ่โดนหรอกค่ะทุกคน แป๊บเดียวค่ะ เพราะว่าฮวกมันเปื่อยไวเนาะค่ะเนาะ ผักอีตู่ยายเพ็ญกะว่าสิใส่ผักอีตู่หลายๆค่ะทุกคน แปลมาจากสวนแม่ล่ะค่ะ <laughs> มื้ออื่นยายเพ็ญก็ บ่ได้อยู่ค่ะทุกคนค่ะ สิไปขอนแก่นค่ะ ไปหาลูกสาวค่ะ คิดฮอดลูก <laughs> อยู่คนเดียวไรมันก็เหงาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ำแล้วสามียายเพ็ญก็ยังบ่ได้มาเลยค่ะทุกคนค่ะ ยังบ่ได้มาเลยค่ะ อยู่แบบเหงาๆนี่ล่ะ กราบขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อที่ให้ยายเพ็ญค่ะกราบขอบคุณหลายๆค่ะ พอดีลูกสาวยายเพ็ญก็สิย้าย ย้ายอพาร์ตเมนต์ใหม่นะคะทุกคน อยากไปอยู่ห้องที่ราคา ถูกลงนะคะ เพิ่นบอกแม่ว่า อพาร์ตเมนต์ที่ เช่าอยู่ขณะนี้มันแพงเพิ่นไปเห็นหม้องราคาถูกว่าซั่นค่ะ ก็เลยสิไปแล้วค่ะทุกคนไปไปซอยลูกใหญ่ของนำค่ะ รอให้เดือดเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ผู้ใดกินหวกแน่เนาะค่ะคอมเมนต์ใต้คลิปในเด้อค่ะผู้ใดกินหวกแน่ <laughs> ถ้าผู้ใดบ่กินก็ยายเพ็ญก็ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะคลิปนี้ ยายเพ็ญน่ะมักอยู่ค่ะทุกคนหมกใส่หมกใส่กล้วยอ่อนเนาะค่ะอันนี้ก็แซ่บคือกันค่ะทุกคนหมกใส่กล้วยห่อนั่นแหละค่ะแซ่บ เงียบค่ะทุกคนเงียบค่ะ คำมาเลยแห่งเงียบ ทุกคนคิดเบิ่งว่ายายเพ็ญน่ะเป็นตาเหงาบ่ เหงาเด้อค่ะทุกคนค่ะเหงาค่ะ ถ้าบ่ให้ออกข้างนอกเนี่ยมันก็ อ่ะโรคซึมเศร้าได้ง่ายเลยล่ะค่ะทุกคนนี่ก็ยังดีว่ายายเพ็ญน่ะ ได้มาทักมาทายกับพี่กับน้องเนาะค่ะเนาะค่ะมี อ่า เอฟ ซี หลายท่านค่ะมาบอกมาคุยกับยายเพ็ญมาคอมเมนต์จังซี่ล่ะค่ะยายเพ็ญก็ได้อ่านใต้คลิปนะคะบางคอมเมนต์ก็ เฮ็ดให้ยายเพ็ญน่ะยิ้มได้หัวได้ค่ะ บางคอมเมนต์เพิ่นร้องเพลงมาเด้เพิ่นฮู้ว่ายายเพ็ญเครียดเพิ่นร้องเพลงมาก็มีเนาะค่ะเนาะ กราบขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เมื่อวานแม่ยายเพ็ญเพิ่นขายผักเพิ่นก็ขายหมดเด้อค่ะทุกคนก็ขายดีค่ะหน้าร้อนเอ่อผักมันแพงค่ะทุกคนเพราะว่ามันปลูกยากค่ะปลูกยากค่ะเพราะมันร้อนนะคะ ยายเพ็ญบ่มีผักแนวอื่นหรอกค่ะมีแต่ผักอีตูแล้วก็ต้นหอมนี่แหละค่ะ ว่าสิบ่เว้าถึงสามีก็อดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญน่ะ เป็นคนเปิดเผยเด้อค่ะเด้อค่ะ คันเครียดคันหยังก็สีหน้าก็โชว์ <laughs> จะได้ซื้อ ปลาร้าสับค่ะปลาแดกบองไปให้ลูกสาวนำค่ะทุกคนลูกสาวว่าอยากได้ปลาแดกบองว่าซั่นว่าซื้อมาฝากได้เด้อแม่ว่าซั่น อยู่ละแวกบ้านนี้เพิ่นเพิ่นมี เจ้าหนึ่งเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นบองขายอะค่ะ แซ่บค่ะ ยายเพ็ญน่ะอ่าบ่มี บ่มีปลาแดกตอนไหมค่ะทุกคนยายเพ็ญน่ะกินแต่ อ่าปลาร้าปลาแดกปลาร้าที่ปรุงสำเร็จรูปแล้วนะคะแต่ว่าลูกลูกลูกสาวอยากได้ว่าซั่นว่าอยากได้ปลาแดกบอง จะได้หาให้ลูกแล้วค่ะทุกคนมื้ออื่นค่ะ ก่อนก่อนที่สิออกจากตัวอำเภอค่ะจะได้ตะลอนหาปลาแดกบองก่อน <laughs> เริ่มเดือดเนาะค่ะเนาะค่ะ เพิ่นก็สิ ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลา ลงให้เปื่อยๆอย่าเป็นแค่ใส่หอมล่ะค่ะใส่หอมใส่ ข้าวคั่วเนาะค่ะเนาะกินได้ค่ะทุกคนออมง่ายๆเนาะค่ะเนาะฮวกเพราะว่ามันเป็นฮวกอ่า มันเป็นของที่เปื่อยง่ายนะคะทุกคน บ่ทันมาค่ะยังบ่ทันได้มาเลยค่ะมืดแล้วค่ะทุกคน มืดล่ะท่านได้มาเลยยายเพ็ญก็อยู่จังซี่ล่ะค่ะทุกคนค่ะ มันสิปรากฏคิดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดที่ เคยมี ปัญหาครอบครัว อ่า คู่ชีวิตคือยายเพ็ญลักษณะแบบนี้ก็พอสิเข้าใจยายเพ็ญอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะมันมันยากอีหลีเด้อค่ะทุกคนที่จะเฮ็ดใจทำใจได้ค่ะ คิดหลายไม่เก็นก็ขึ้นอ่ะ ลูกเก่าก็สิกำเริบอีกคิดหลายๆก็พยายามล่ะค่ะทุกคนพยายามจะรีแลกซ์ผ่อนคลายคือกันเนี่ยค่ะทุกคน เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ กินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวตุ๋ยเนาะแซ่บค่ะทุกคน <laughs> ฮ้อนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ยังฮ้อนเด้อค่ะ ทุกคนค่ำเลยก็ยังเอาเด้อค่ะ กะว่าจักหน่อยก็ปรุงเลยล่ะค่ะ คลิปนี้ก็สิมาทักทายพี่น้องแป๊บๆเนาะค่ะเนาะค่ะก็สิบ่ได้กินโชว์อิหยังล่ะค่ะ ทุกคนแป๊บเดียวคลิปเริ่มยาวค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ